สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่าครับวันนี้พาพี่พ่อน้องครับมาเลือกเอางัวงามๆครับ ราคาถูกๆเหมือนเดิมครับ พี่น้องขายให้รู้จักครับวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ไปทักทายเจ้าของครับ นี่อ๋อหมีพยัคฆ์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขายให้รู้จักครับพี่น้อง
ครับผม ครับสวัสดี
เปิด
FC ท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับแล้วก็
ครับผม
FC หมีพยัคฆ์นะครับก็
ครับผม
เมื่อนี้ก็ราคาเบาๆอีกคือเก่าครับ
ราคาเบาๆจับต้องได้
แม่ลูกบ่ถึงหมื่นแม่สาวก็หมื่นนิดๆคือเก่าครับ
ฮะ แม่ลูก
บ่ถึงเอ้ยแม่ลูกบ่ถึง20,000ครับ
บ่ถึง 20,000 เอาผิด
เป็นบ่ถึง 20,000 เก้าผิดครับ
รับผิดพี่น้อง
ครับผมก็คือ
ผมสิเอาก่อนนะมาถึงหมื่นแม่ลูกครับพี่น้อง
ครับผม ครับ ก็
พิกัดตั้งอยู่
คลิป บ้านค่ายนุ่นนะครับ
ครับผม
ตำบลลาดเจริญอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม
เบอร์โทร 0939676263 นะครับ
ครับผม
ID Line เบอร์โทรนะครับ
ครับผม
แล้วก็ Facebook จะเป็นชื่ออนิวัฒน์บุตรศรีนะครับเป็นภาษาไทยนะครับครับผม
อันนี้วัดบุตรศรีเนาะคลิปที่แล้วเป็นไงครับผม
คลิปที่เราก็ขายเบิร์ทุกตัวครับบ่เหลือจากตัวครับ
ขายหมดทุกตัวไม่เหลือสักตัว
ครับผม
พี่น้องให้การตอบรับดีขายให้รู้จักพี่น้องขายถูกๆแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ครับผม ครับ คลิปนี้เราก็ส่งฟรี100 กิโลเหมือนเดิมครับ
ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกเนาะแต่ส่งได้ทั่วไทยการรับ
ครับผม ครับผมการรับประกันตำหนิเราก็รับประกันที่15 วันนะครับ
ส่งฟรี เก็บปลายทางบ่ถ้า
เก็บปลายทางครับ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะถ้าซื้อแล้วก็คือ
ครับผม
วันสองวันส่งก็คือเก็บเงินปลายทางไม่ต้องวัดมัดจำก็ได้
ครับผม ครับผมแต่ถ้าลูกค้านัดส่ง นัดรอส่งก็คือขอมัดจำครับ
ถ้านัดส่งหลายวัน4 วัน 5 วันค่อยไปส่งก็ขออนุญาตขอมัดจำครับเป็นสัญญาใจกันแต่ถ้าบอกว่าซื้อเลยเอามาส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้
ครับผม ครับ ครับ เก็บปลายทางครับ
ไม่เก็บปลายทางไม่ต้องมัดจำพี่น้อง
ครับผม ครับผม
วัวลงรถค่อยจ่ายเงิน
ครับผม
ขออนุญาตเป็นตัวเลขแห้งหมาเลย
ครับ
วันนี้จัดชุดตั้งฟาร์มให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับผมแม่สาวเอาไปเลี้ยงกินยา
เป็นแม่สาว
เด็กน้อยสิปิดเทอม
นี่งัวสาว
ครับผม ครับ
ว่าเป็นตัวน้อยนะครับ เป็นงัวตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวนี้นะครับ 130นะครับนี่
สูง130นะครับ เป็นวัวแม่สาว
ครับ ครับผม
อันนี้จัดแพ็คคู่ปะ
แพ็คคู่ครับ
แพ็คคู่เลยเนาะ
แมนครับ เต้า
สองสาว
ครับ
สี บักตาลซุกครับ
สีบักตาลทุกครับ
นี่เหลี่ยมๆแบบนี้
ครับผมแมน
ตัวนี้เป็นแม่สาว อายุก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ9 ถึง 11 เดือนครับ
ประมาณ9 ถึง 11 เดือนความสูงที่
แมนครับอยู่ในเรทนี้ครับ
ตัวนี้น่าจะ120บวกๆเนาะ
ตัวนี้ประมาณนี่ครับ125บวกก็คือ
25 125 บวก
ตัวนี้130บวกลบก็คือ ไล่กันนะครับ 130บวกลบแล้วกันครับแมนครับ
เป็น 130 บวกลบครับตัวนี้จะสูงประมาณ130นะครับ สองสาวนี่ จัดแพ็คคู่หรือว่าเป็นตัวตัวละถ้าจัดเป็นตัว
ก็คือตัวละเปิดไว้ตัวละ13,500ครับ 3,500 ครับ
13,500 พี่น้องอันนี้วัวตัวเมียนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วไม่ใช่วัวตัวเล็กนะครับ พี่น้องสูง130ครับ
ครับ
ตำหนิบ่มีนะครับ พี่น้องหนังหนา
ครับ
วัวแบบนี้นะครับเขาเกิดจากแม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่นะครับ
เกิดจากแม่140ครับ
แม่นเกิดจากแม่สูง140 150ครับเพราะว่าตาตัวน้อยเพิ่นก็130แล้วครับ
ครับ
13,500 บาทครับตัวแรกครับ
ครับ
ตัวสอง
หมื่น
โบทครบเครื่อง
ครับราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
ครับผม
13,500 บาท
ครับผม
ต่อรองได้อีกบ่
ต่อได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยเฮาบ่ได้ห้องผ่านหลายครับพี่น้อง
ครับบ่ได้ห้องผ้าหลายครับ
เป็นราคา
ครับ
ราคาว่ามันง้อผูแล้วครับพี่น้องเอา
ครับผม
ถูกก็ง้อผูแล้วครับพี่น้องตัวนี้
ครับ แต่ถ้ายกคู่ก็คือ
อ๋อถ้ายกคู่แพ็คคู่
ครับ ก็คือ26,000ตัวละ13,000ครับ
ปกติมันจะ2ตัวมัน27,000เนาะ
ครับผมลดไป
ยกคู่
1,000ครับ
26,000เลย
ครับผม
ส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกครับแต่ส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้อง
ส่งฟรี100 กิโลแรกครับ ครับผม ส่งได้ทั่วไทยครับ
อ่ะตำหนิบ่มีครับพี่น้องอ่ะ ผู้ใดต้องการแม่บอกแม่พันธุ์ครับแต่ละคนงบมาหลายครับ26,000นะครับแพ็คคู่ครับสวยๆเลย
ครับผม ครับ
ตัวต่อไป ชุดต่อไปเอาเป็นชุดวัวสาวน้อยครับหนังหนาครับราคาจับต้องได้ครับเบาๆให้พี่น้องเกษตรกร วันนี้มีกี่ตัวครับผม
3ตัวครับ
3ตัวครับสาวน้อยหนังหนาแข้งขาใหญ่ครับมีอยู่3ตัวเอาเบอร์ที่
แมนครับ ครับ
3
3ครับ
4 5เทาโบ๊ทครับสวยๆเลย
5 ครับผม
สูงความสูงก็
130ครับ
ประมาณ130 เนาะ
กะสิมีตัวนี้กะสิบวกลบครับตัวนี้
ตัวนี้
ตัวกลางบวกลบ
130บวกลบ
แมนครับ
แต่ว่าตัวนี้น่าจะ130ขึ้นครับเป็นเทาโบ๊ทนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
สามสาวนี้ เป็นชุดตั้งฟาร์มนะครับแต่ถ้าพี่น้องงบบ่หลายเอาตัวเดียวก็ได้ครับพี่น้อง
แมนครับ ครับ
เบอร์3นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
16,500ครับ
16,500 บาทครับพี่น้องราคานี้ต่อรองได้นะครับนี่สาวสวยครับหนังหนาแข้งขาใหญ่ครับ10,000เป็นชุดตั้งฟาร์มนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
16,500เบอร์4อะ ราคาเดียวกันปะ
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเท่ากัน
ราคาเดียวกัน
16,500 บาทครับต่อรองได้ส่งฟรี100
ครับผม
กิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยเบอร์ที่ 5 เป็นสาวเทาโบ๊ท
ครับผม เบอร์ที่ 5 ตัวเทาบดครับ ครับ
ตัวนี้เด็กความโบ๊ทครับพี่น้อง สายเทา ราคาเดียวกัน
ครับผม
16,500 บาทครับ
ครับผมส่งฟรี100 กิโลแรกครับ
ต่อรองได้ แต่ถ้าพี่น้องยกชุด3ตัวนี้นะครับ
แมนครับ
มีราคาพิเศษด้วยเนาะ
แมนครับโทรมาเลยครับ
ราคาพิเศษ พี่น้องโทรเข้ามาเลยครับชุดตั้งฟาร์มเพราะว่ามันไปที่เดียวกันมันจะลดได้เยอะครับ
แมนครับ ครับ
ลดได้มากน้อยขึ้นอยู่กับระยะทางครับพี่น้องก็เลยบอกราคายังไม่ได้
ครับ ครับ จังคลิปที่แล้วนี่แม่สาว6ตัวเนาะพี่
ครับผม
ก็คือ ประมาณลงคลิปประมาณ5 ชั่วโมงครับขายไปเลย
หาชั่วโมงหาโต
แมนครับ แมนครับ6 ตัว
กับ 6โต
แมนครับ
หมดเกลี้ยง <laughs> อันนี้ใครโทรไวได้ก่อนครับพี่น้องตัวละ
ครับ
16,500 ครับแต่ถ้าใครยกเป็นยกชุดตั้งฟาร์มก็จะได้ลดเยอะนะครับพี่น้องลดมากลดน้อยน้อยขึ้นอยู่กับระยะทางที่ส่งนะครับ
ครับ ครับ
ต่อไปเบอร์ที่6เนาะ
6ครับ6 7
เบอร์ที่ 6 ชุด
6 กับ7ครับนี่
6กับ7
แมนครับ
เป็นง้อแฝดป่ะเนี่ย
หัวแฝดครับแต่ว่าเป็นผูล้อครับ
ผูรอ2ตัวครับพี่น้องแข้งขาใหญ่
แมนครับง้อคอกเดียวกัน ครับ
สายผูสายขุนเนาะ
เป็น แมนครับเป็นลูกหลอดทั้ง2ตัวเลยครับนี่
โอ้ตัวดีทั้งสองครับพี่น้อง
ตัวดีทั้ง2ตัวครับ
เอาผมไทยห่างๆเพราะว่ามันคือกันว่ามันง้อแฝด
ครับ ครับผม
ว่ามันเกิดจากแม่ตัวเดียวกันถึง
ครับผม
มันคือกันแต่ <laughs> อายุประมาณเท่าไหร่ครับสองตัวนี้
ก็ อายุประมาณ7 เดือนครับ7-8 เดือนครับ
ประมาณ 7 เดือนสายผูสายขุนพี่น้องหรือว่าเอาไป
แมนครับ ครับผม
จับสัตว์อยู่คอกก็ได้ครับพี่น้องนี่สูงประมาณ100
ได้ครับ ประมาณ130บวกลบครับตัวนี้
ประมาณ 130บวกลบคือกัน
แม่นครับเขาผมก็ตีต่ำๆไว้ครับแต่ว่ามันอาจจะผ่าน130ตัวนี้จังตัวนี้ผ่าน130นะครับ
ตีต่ำๆไป นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้แยกหรือยกครับผม
กะคันยกครับเอายกเนาะ
ยกก็ได้แยกก็ได้
แม่นครับยกก็ได้แยกก็ได้
อ่ะ ถ้ายกสองตัวนี้ครับสายผูสายขุน
ก็คือคันแยกเนี่ยคือว่าราคาหน้าคอกก็คือ13,500
13,500
เป็นราคาหน้าคอกนะครับ
อันนี้เป็นราคาขายเลยเนาะ
แม่นครับ
ยังไม่รวมส่งเนาะ
ยังไม่รวมส่งครับ
ยังไม่รวมส่งครับพี่น้อง
ครับ
ตัวละ
ครับ
13,500 บาทครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็ 13,500 ครับสายผูสายขุน
ครับ แต่คันรวมส่ง100กิโลแรกก็คือ
ผู้ใด
ผมลดให้อีกนะครับ
อ๋อคือ
ก็คือที่26,000ครับ
26,000แพ็คคู่ใช่ไหม
แพ็คคู่ครับส่ง
แพ็คคู่ครับปกติ
100กิโลครับ
27,000 ลดทันที 26,000
ครับ
พร้อมส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับ
ครับผม ตัวดีครับ
20,000 กว่าบาทครับพี่น้องตัวดีครับพี่น้องหนาครับสายผูสายขุนเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องขุนข้าวเดียวได้ขายไวครับ
แมนครับตัวดีอีหลี ครับ
มันจะได้ขายไวมันตีราคาเนื้อครับพี่น้องเลี้ยงบ่โดนได้ขายครับตัวละหมื่นเฉลี่ยแล้วตัวละ 13,000
แมนครับ
ตกตัวละ 13,000 ครับ
13,000หน้าคอกเลยครับ
หน้าคอกครับพี่น้อง
รอจ่ายเงินหน้าคอกได้เลย
นี่ส่งฟรีเก็บปลายทางไปเลยครับพี่น้องตัวละ 13,000 ครับสายผูสายขุนนี่จะเอาไปกินเมี่ยง
มันอย่าไปเห็นมันหรอกครับ มันโตดี
เนาะเอาไปเลี้ยงซะเนาะ
มันโตดี มันเป็นงัวเลี้ยง
ตัวดีเป็นพอพันธุ์ใดครับพี่น้องนี่มีแต่ตัวดีๆเป็นว่าเกิดจากลูกหลอดลูกผสมเทียม
แม่นครับ ครับ
ตัวต่อไป ชุดต่อไปครับพาพี่น้องชมชุดแม่ลูกราคาเบาๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับมื้อนี้มีจะโค้งครับมื้อนี้
ครับ แม่นครับ เป็นแม่ลูกแล้วครับอันนี้ ครับ มีอยู่หาโคมครับ
วันนี้มีแม่ลูกอยู่5โคมครับ5คู่ครับ
ครับ
ขออนุญาตเป็นตัวแรกครับแม่ลูก
ครับ
ตัวนี้ลูกผูเนาะ
เป็นลูกผูครับ อันนี้
แม่สีบักตาลสุก
สองรุ่นสามนะครับนี่
อ๋อซื้อ2รุ่น 3แม่ผสมแล้ว
แม่นครับ แม่ผสมแล้วครับ เป็นผสมง่วนไอ
ทับตัว
เป็นพ่อคุ้มฝูงครับแม่นครับ
อ๋อทับพ่อคุมฝูงแม่สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่นครับ ตัวนี้แม่สูงประมาณ135บวกนะครับ
ประมาณ135บวก
ครับ ประมาณ137
ลูกผูนี่ประมาณจักเดือนแล้วครับ
ครับ ลูกผูประมาณ5 เดือนครับ
ลูกผูประมาณ5 เดือนแม่ทับแล้วจักมือแล้วครับจักเดือนแล้วตัวนี้
แม่นครับ แม่นครับ แม่ทับได้สิเข้า2 เดือนแล้วครับ
แม่ทับสิเข้า2 เดือน
เพราะว่า มันมีงัวผูในคอกเพิ่นไหมครับ
โอ้แม่เป็นเครื่อง
แม่เครื่องโบดครับ เครื่องดำครับเครื่องดำครับแม่นครับเป็นแม่เครื่องดำ
โบดเนาะแม่เครื่องดำครับสูง 135เป็นลูกแรกบ่
งัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรกเนาะพี่น้องสดอยู่ครับนี่ลูกไส้ครับ
ครับ ลูกก็จะเป็นมีอันเป็นห้อยที่ว่าเป็นลำปีเศร้าแล้วนะครับเป็นตั้งแต่น้อยๆนะครับแม่นครับ
โอ้เคยเป็นลำปี
เป็นห้อยแผลซื่อๆครับ
จุดอยู่ข้อพี่น้องเป็นรอยแผลหายเรียบร้อยครับ
แม่นครับ ครับเพราะว่า
แต่มองไม่เห็นเพราะว่ามันสีนี่พี่น้อง
คันเขาเห็นเขาสิแจ้งก่อนนะครับ แม่นครับคันเขาเห็นคือเขาแจ้งก่อน
บ่ค่อยเห็นแล้วล่ะ คมนี่เปิดไปยังบาทครับผม
18,500
18,500 บาท
ครับผม
ก็นี่คือแม่ลูกซื้อ 2รุ่น 3แม่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องแม่สูง 135บวกๆเป็นแม่
ครับผม รุ่นสามแม่นครับ ครับ อ้วนดีครับบ่จอยเด้
เป็นงัวที่เพิ่นเลี้ยงมาดีครับพี่น้อง
ครับ
นี่สมบูรณ์
ครับ
ตำหนิไม่มีแม่ลูก 18,500 บาทต่อรองได้
ครับผม ครับ
ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับ
ครับผม
ครบต่อไป
โคมต่อไปบัดนี้เป็นแม่ลูกผูครับ
เป็นแม่ลูกผูตัวนี้เลยเตะ
ครับ สดๆเลยครับงามๆนี่ครับลูกงามๆนี่ครับแม่นครับ
โอ้ตัวใหญ่แท้ลูกไหม ลูกยังหนาเลยครับพี่น้องหนังหนาครับแข้งขาใหญ่
ครับ ครับ
ลูกได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกตัวนี้ประมาณ 6 เดือนครับสิเข้า 7 เดือนนะครับ
ประมาณ 6 จะเข้า 7 ครับพี่น้องดู หนังหนา
ตัวดีครับครับนี่
อ่ะพี่น้องสายขุนแม่ทับไป
แม่ผสมแล้วครับ
แม่ผสมแล้วเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เป็นลูกโตที่ไหนครับ
ลูกแรกครับ งัวลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรกครับแม่สดลูกสวย
ครับผม ให้ยับมึงแม่มันครับนี่
เออ นี่พี่น้องแม่ก็
ครับ แม่เครื่องดำเลยครับ
แม่เครื่องโบดครับ
แม่นครับ โบดครับ
สูงร้อย
ประมาณ 135 บวกครับ
เนาะ
แม่นครับ 137 38 ประมาณนี้ครับ
แม่ทับแล้วเนาะ
แม่นทับ แม่ทับสติงเล่ครับ มีใบมีหลอดมีเอกสารเรียบร้อยครับ
อ๋อ แม่ผสมหลอดเนาะ
แม่นครับ
จะได้จักมื้อแล้วครับแม่
แม่ประมาณเดือนกว่าครับ
แม่ผสมสติงเล่
ที่เข้ารอบที่สองครับ
1 เดือนกว่าจะเข้ารอบที่สอง
ครับ
อ่ะ ตำหนิไม่มี โคมนี่ซื้อสองรุ่นสามเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ 29,500 ครับ
29,500 บาทครับ ครับผม พี่น้อง ถืกตัวละ 14,000 กว่าบาทเนาะ
บ่ถืกตัวละ 15,000 แล้วครับ
บ่ถืกตัวละ 15,000 ครับพี่น้อง งัวตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ตัวผู้นี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องแข้งขาใหญ่
ครับผม
แม่ก็ทับมาแล้วครับ
ครับผม
อ่ะ
เป็นแม่ลูกแรกครับ สดๆทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ตีไป ง่ายๆพี่น้อง ตัวนี้อยู่ตลาดยังหน่อยก็ต้องหมื่นกว่าครับพี่น้อง
ครับผม
หมื่นกว่า
ครับ
แม่ตัวนี้ผสมแล้ว
ครับผม
ผสมตะคาผสมกับเป็นพันสองพัน
ค่าผสม 1,000 ครับ สติงเล่ครับ
ค่าผสม 1,000
แม่นครับ
ตีไปหมื่นกว่าบาท
แม่นครับ
<laughs> ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง
ครับผม
สุดคุ้ม ซื้อสองรุ่นสาม 29,500 บาท
ครับผม
เป็นโคมที่สองครับสำหรับคนงบบ่หลายครับ
ครับ ก็คือ สายขุน อันนี้เฮางัวมันบ่แคร์เด้ แต่ว่าเฮาไอ้ยืนก็คือว่ามันสะดวกเฮานะครับ ครับ คือย่างมึงขาถูกขาถอนเฮา แม่น เพราะว่าเฮาประกันให้ทุกอย่างนะครับ
แม่น เฮาประกันครับ
ครับผม
มีสัญญาซื้อขาย
นี่ครับ เบิ่งข้างซ้ายข้างขวานะครับ
อ่ะพี่น้องนี่ตำหนิไม่มีนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าไม่ชัดเจนพี่น้องวิดีโอคอลคุยได้ทุกตัวนะครับ
ครับผม
29,500 ครับโคมที่สอง
ครับผม
โคมที่สาม
ครับผม โคมที่สามนี่ครับสดๆเลยครับ
เป็นแม่ลูกผู้กัน
สีดีครับ
ลูกนางหนาเลย
ครับผม
ลูกแรกบ่
ลูกแรกคือกันครับ
ลูกแรกครับแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่นครับ แม่นี่สิเข้า 140 ครับ
140 ครับ บวกๆไปแล้วเนาะผมว่าเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
แม่สดครับพี่น้อง ลูกประมาณ 3 เดือนเนี่ยเนาะ
ลูกประมาณ 3 เดือนครับ
ครับ แม่คือสิบ่ทันทับเนาะ
บ่ทันทับครับ ตัวนี้บ่ทันทับครับ
เพราะว่ามันให้นมลูกครับพี่น้อง
แม่นครับ แต่ว่าอีกบ่โดน
แผ่นหลังกว้างๆครับหนาๆแบบนี้
สดดีอีหลีครับสีดีพร้อมตัวนี้
สีแดงเข้ม
แม่นครับ
แข้งขาดี
เบิ่งหูครับ หูโบดครับ หูดำ เครื่องดำครับ
โอ้ โบดครบเครื่อง
แม่นครับ
แดงโบดครบเครื่อง
แม่นครับ
โคมนี่เปิดไว้จักบาทครับ
เปิดไว้ ตัวนี้เปิดไว้ 30,500
มี 500 น้อยๆ
ครับ 30,500 ไว้ต่อรองนะครับ
บ่แม่น 35,000 นะครับพี่น้อง
30,500
30,500 ถูกตัวละ
ครับผม
15,250 บาท
ถูกต้องครับ
ราคานี้คือก่อนต่อ
ครับผม เอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งทางข้างพี่
ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง ถูกตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
ครับผม
วัวดีไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง
ครับ
นี่แดดมาแล้ว
ครับ
อ่ะ นี่สวยๆเลย
สีดีเลยตัวนี้
แดงเข้ม
ครับ
ลูกก็ตัวดีเนาะ
ครับ ลูกตัวดีครับ
ลูกตัวดีครับ แม่แม่เพิ่นเหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยพี่น้อง
ครับ ครับผม
เพราะมันแดง ครับ ปกติมันจะขันกันเด้อครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ ไปตีเป็นเนื้อสองตัวนี่ก็บ่ขาดแล้วครับ
บ่ขาดครับ
30,500 นี่ครับพี่น้อง
เพราะว่าเขาถามว่าเจ้าขายงัวราคานี่ขายได้หยังว่าซั่น เขาก็ว่าพอได้ 5 ได้ 10 ไป
ได้ 5 ได้ 10 เนาะ
แม่นครับ
30,000 กับอีก 500
ครับ
ต่อรองได้แถมส่งฟรี
ครับ
ราคาส่งกันหลายพันแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> พี่น้องนี่ ต่อได้อีกนะครับ 30,500 นี่
ครับผม
แม่สดกับแม่ลูกแรกครับ ต่อไปโคมที่สี่
โคมที่สี่สิเป็นลูกแม่ครับอันนี้
โอ้ แม่ลูก ลูกแม่เนาะ
แม่นครับ นี่ครับ
นี่
ลูกเก่งคักนะครับ
ตัวต่อไปเป็นโคมที่สามครับพี่น้อง เข้าสู่แม่ลูก
โคมที่สี่ครับตัวนี้
โคมที่สี่เนาะ
แม่นครับ
แม่ลูก ลูกสาวครับ ลูกตัวเมีย
ครับผม
หนังหนาๆครับสวยๆครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ลูกสาว แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับขาใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับ ตัวดีครับตัวนี้ เก่ง
จงใจลูกดีพี่น้อง
หนาย่นครับ
มันเป็นยืนงามไหมครับพี่น้องแล้วก็หนังหนา
ครับผม
ยืนเชิดดี ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกประมาณ 4 เดือนครับ
ลูกประมาณ 4 เดือนเป็นลูกตัวไหนนี่
ครับผม
ตัวแรก
ลูกแรกครับ งัวลูกแรกครับแม่นครับ
ลูกแรกเนาะ อ่ะ พี่น้อง แม่สดลูกสวย
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 145 บวกลบครับตัวนี้ ผ่าน 140 นะครับ
แม่สูง 145 บวกลบ
ครับผม
คือเกิน 140 แน่นอนครับ
แม่นเกินครับ
อ่ะ ตีไว้ 140 บวกแล้วกัน อ่ะ เป็นแม่ลูกแรกครับ ลูกได้ประมาณ 4 เดือน
แม่นครับ
นี่หลังแตกๆแบบนี้ครับพี่น้อง ลำตัวยาวๆ จ่ายลูกงามครับ
ครับ
อ่ะ เขาน้อยๆครับพี่น้องนี่ หน้าตาหวานๆ
เขาน้อยๆ แม่นครับ
อ่ะ นี่ครับ หนังหนา
แต่ว่าหนังนี่หลายอีหลี หนังคอหลายอีหลี
หนังเลยครับพี่น้อง
ครับผม
โคมนี่เปิดไว้จักบาทครับ
โคมนี่เปิดไว้ 30,500 คือกันครับ
ฮะ 30,500
แม่นครับ แม่ลูกแม่
ทอกับงัวผู้เลย
แม่นครับ
เอาพี่น้อง มักงัวแม่ก็จัดให้ราคาใกล้ๆกันเลยครับพี่น้อง
ครับ
30,000 กับอีก 500
ครับ
ถูกตัวละ 15,250
250
อันนี้คือราคาก่อนต่อนะครับ 30,500
ครับผม
บ่แม่น 35,000 นะครับ 5,000 นะครับพี่น้อง 30,500 บาทต่อรองได้อีก
ครับ
แถมส่งฟรี
ครับ
100 กิโลเมตรแรกครับ
ครับผม
ส่งได้ทั่วไทยพี่น้อง
ครับผม
แดดมาแล้ว
แดดมาแล้ว
ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิครับ เฮารับประกันให้เบิดนะครับ
เพราะว่ารับประกัน พี่น้องพบเห็น
นี่เฮาเบิ่งข้างนี้ก็ได้ นำแน่ก็ได้ครับ นี่
อ่ะ นี่
พอดีว่าเขาคือถ่ายข้างเดียวข้างหนึ่งมันมีปัญหาบ่จังซี่นะครับ
นี่ครับ ถ่ายสองข้าง
ครับ
ทางนี้มันย้อนแสง
ทางนี้มันอยากย้อนแสงนะครับ
ครับพี่น้อง
ครับ
ตำหนิเรารับประกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ก็คือลูก แต่ลูกก็คักแล้วครับนี่
โอ้ พี่น้อง ถืกตัวละ 15,000 ครับพี่น้อง
ครับผม
15,250 ครับ ราคาก่อนต่อ ยังไงก็หลุดหาได้ครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งแล้ว อ่ะ นี่ครับ สวยๆเลย ต่อรองได้อีก นี่พี่น้อง เบิ่งลูกครับ
นี่เก่ง
ลูกสาวเด้อครับพี่น้อง ลูกสาว
เก่งอีหลี
30,500 ครับสุดคุ้มครับ
ครับผม
โคมนี่ โคมที่สี่เนาะ
โคมที่ห้าครับ
โคมที่ห้าเนาะตัวนี้เนาะ
เอ้ย โคมที่สี่ โคมที่สี่
โคมที่สี่
ครับผม
เอาตัวต่อไป
ครับ
เอาของใหญ่เลยบัดที่นี่
ครับ ต่อไปสิเป็นแม่ลูกแม่ครับนี่
แม่ลูก ลูกตัวเมีย
ครับผม
อ้าว ลูกที่ท่อแม่แล้วครับ
ครับผม
หนังหนา แม่ทับไปตัวนี้
แม่ทับแล้วครับ
แม่ผสมแล้วเนาะ
ครับ ทับสติงเรย์จะเข้า 2 เดือนแล้วครับ
แม่จะผสม
ผ่านรอบสองไปแล้วครับ
จะเข้า 2 เดือนแล้วครับพี่น้องนี่หนาๆ
ครับผม
ใหญ่ๆ แบบนี้
ครับ
ลูกแรกบ่ ลูกใดนี่
งัวลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
ลูกว่ามันตัวผู้เด้อตัวที่แรกนี่
ครับ
ลูกแม่ตินี่
ลูกแม่ครับ
ลูกสาวตัวเมียหนาๆ ครับ
บดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่สูง 150 ครับ
แม่สูง 150 ครับลูกสาวสูง
ครับผม
130 บวกๆ
35 ครับ
เนาะ
35 ได้เลยล่ะ
ประมาณ แต่ว่าหนังข้อครับ ย่นๆ เลยครับพี่น้อง แม่ก็ผสมสติงเล่ไว้ครับ
แม่นครับ
ซื้อสองลุ้น
ซื้อสอง ลุ้นสาม
เบิ่งพี่น้อง บดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ครับผม
คมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
คมนี่เปิดไว้ที่ 43,000 ครับ
43,000 บาท
ครับผม ส่งฟรี 100 กิโลแรกครับ
เฉลี่ยแล้วถูกตัวละ 21,500 บาท
ครับผม
เนาะ มีเมืองงัวตัวละ 21,000 ครับเนี่ย สูง 135 ครับ ลูกสาว
ครับผม
แม่ก็ผสมสติงเล่ไว้ 2 เดือนแล้วครับ
คันเฮาแยกแต่ลูกมันก็ตกไป 20,000 กว่าแล้วครับ
แม่ลูกสาวก็
24,000 25,000 ไปแล้วครับ
แม่ก็เหลือบ่ถึง 20,000 สุด
แม่ก็บ่ถึง 20,000 ครับ แม่น
สุดคุ้มเลยครับพี่น้องนี่ 43,000 บาท ต่อรองได้ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกครับ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งแม่ หน้าแม่ก่อนครับ พี่น้องนี่
หน้าดีนะครับ
แม่ก็เชื่องๆ
แม่เชื่องครับคุ้น
ลูกสาว
ว่าคุ้นนี่ดีครับนี่
นี่
ครับ ทั้งลูกทั้งแม่ครับ
ต่อรองได้นะครับพี่น้องโคมแม่ลูก
ครับผม
ลูกตัวเมีย
ครับ แข้งขาดีไปทุกอย่าง
ว่ามันงัวตัวผู้
ครับ
<laughs> พี่น้องนี่ หนังหนาๆ ย่นๆ แบบนี้แหละครับ 43,000 บาทครับ ต่อรองได้ ครับผม ส่งฟรี เบิดไหมครับวันนี้
เบิดแล้วครับ ตัวนี้ก็คือรอส่งเพิ่นแล้วครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็รอส่งเพิ่นนะครับ
งัวผู้ติ
แม่นครับ งัวผู้
อ๋อ ไปทางไหนเนาะตัวนี้
ตัวนี้ไปพยัคฆ์บ้านเฮานี่แหละครับ
ไปพยัคฆ์บ้านเฮา
แม่นครับ
เอาพี่น้อง มื้อนี้เอาหน่อยๆ เข้มๆ เนาะ
ครับ
เอาราคาเบาๆ ครับราคารากหญ้าแม่ลูกถูกๆ
ครับผม
ครับ แม่ลูก
เอาให้ได้ขายครับมื้อนี้
แม่น ให้ได้ขายพี่น้อง
ครับผม
ลงคลิปใดเพิ่นก็เบิดเกลี้ยงตลอดครับพี่น้อง
เฮาได้ขายตลอดอยู่ครับ
ก็ขายถูกครับ ขายง่าย ครับผม ต่อง่ายครับส่งบริการส่งทั่วไทยครับ
ครับ
ภาคเหนือภาคกลาง
ครับผม
ภาคใต้ อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ
ครับผม
แม่ลูกโคมนี้นะครับ 30,500 เนาะ
30,500 ครับ
ตัวนี้ก็ 30,000
คู่นี้ 29,500 ครับ
29,500 ตัวใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ตัวนี้สองเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้น 18,500 ครับ
18,500
ครับผม
อ่ะ แม่ลูกโคมละหมื่นกว่าบาท
ครับ
แล้วก็ชุดหนุ่มน้อย
ชุดหนึ่งน้อยก็คือตัวละ 13,000
ตัวละ 13,000 บาท
ก็คือถ้าแพ็คคู่นะครับ
ถ้าแพ็คคู่
ก็คือ 13,000 เราส่งฟรี
ถ้าแยกก็คือตัวละ 13,500
ใช่ครับ
อ่ะ พี่น้องนี่แพ็คคู่ก็ 26,000 ครับ
ครับผม
ส่วนสาวครับ วัวสาวครับ เทาโบ๊ทสามตัวนะครับตัวละ
ครับผม
16,500 บาท
ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องไม่ไกลก็ส่งฟรี
ครับผม ถ้ายกสามก็คือคุยกันได้ครับ
ถ้ายกสามก็ลดได้ก็มากน้อยขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ
ระยะทางยืดหยุ่นกันได้ครับ
ครับผม นี่สามตัวชุดวัวสาวชุดตั้งฟาร์ม
ครับผม
ส่วนสองตัวนี้นะครับ แพ็คคู่ครับ แพ็คคู่ ตัวละ 13,500 บาทพี่น้องนี่
ครับผม
สูง 130 นะครับตัวใหญ่ๆ
ครับผม
แบบนี้ครับ
ถ้ายกคู่ก็คือ 26,000 ส่งฟรี 100 กิโลครับ
ปกติ 27,000 ลดทันทีเหลือ 26,000 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกครับ
ตกตัวละ 13,000 ครับ
อ่ะ สุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องหน่อยครับผม
ครับผม เบอร์โทรนะครับ 09396762 นะครับ ไอดีไลน์เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เฟซบุ๊กจะเป็นชื่ออนิวัฒน์ บุตรศรี เป็นภาษาไทยนะครับ
ครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้โชคๆ หมานครับผม
ครับ สวัสดีครับผม